มาพบกับสาวสี อยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวมาเบิ่งปลูกอันเนี้ยผักหอม
ฮะ ปาดเอาคือเฮ็ดดีแท้ผู้ใดปลูก
อืมยาย
ฮะเอาบ่แม่นสาวสีบ่
อืม
โอ้ยเฮ็ดดีแท้วะพุ่นน่ะ
บางทีอันค่าขายของ
ปลูกจนว่ากินนำบ่ทันนี่ยาย โอ้ต้นหอม
พี่มาเบิ่งข้างในมีหอดต้นนี้แล้ว
มาอัปเดตสวน <laughs> มาอัปเดตสวนนั้นอิหยังก่อ สวน
สวนผัก
สวนผักมินิมอลของสาวสีโอ้บักทั่วเป็นหมากแล้วพี่น้อง
บ่บ่เบิ่งผีมันมีหอดบักพริก
มื้อน่ะ โอ้ตำบักทั่วบ่มื้อแลงเฮาตำทั่วทอดไข่
เห็นปะ
โอ้กาบักพริกหน่อย
เบี้ย เบี้ยบักพริกเด้เนี่ย
หึ เบี้ยบักพริกติ
เออที่หน้าบ้านก็มีกาเต็มแต่บ่ถ้าบ่รู้ว่ายายเอาออกมาไป
เออ อ่าต้น มาแล้วมาอัปเดตบัดนี้มาอัปเดตรอบนี้เรียบร้อยเลย
บักทั่ว บักทั่วมีแล้วเด้บัดนี้
อืม
บักทั่วเกิดละแต่ว่ายังบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ปานใดอีกจักหน่อย
อืม เออ
แน่นเปี้ย
ไงเลยดิคุณน่ะอู้ลูกหลาย
ดกวะ
ดกดกดก
ไปเบิ่งนี่ เห็นนะ
อืม
มันงูเขียวซะละ
หน่วย
ตอดยังตาบ่ดี
โอ้ยายหดน้ำให้แล้วต้น
มาค่ำมื้อนี้ยายเลยหดน้ำ
อืม สาวสีข้าไปเฮ็ดธุระอยู่ ทางนี้ยังนี่ทางนี้บักแตงบอกยังนี่
บักแตง
ฮะ
แตงเก็บไปกินรอบนึงเลยได้นี่ บักแตงน้อยบักแตงกินบักเพิ่นเอิ้น
ใส่เดิน อืม
เทียบบักอิหยังบักบัวบักแตง
แตงน้อยแตงน้อยโอ้นี่บ่ต้นมันเป็นจังซี่ติ นี่หยังนี่
อันนี้อิหยังวะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหน่วยเดี๋ยวก็รู้ อ่าอันนี้ต้นมะม่วงอีก อีกห้าปี บ่ถึงดอก อีกปีนึงก็ เกิดหมากแล้วมั้งเนาะ
แป๊บเดียวอืมหดน้ำแป๊บเดียว เบิ่งบักนาวสิพาไปเบิ่งต้นบักนาวนี่บักนาวให้เก็บไปมันกินทันเก็บกินทันเบิ่นบ่
ต้นหยังก่อ
ต้นบักนาว
โอ้
สวนต้นบักนาวอยู่หน้าบ้าน
สาวสีสิพาไปเบิ่งบักนาว โอ้มีฮอดต้นกะเพราพุ่น กินนำบ่ทันล่ะพี่น้องโอ้งามคักตะไคร้ใบมะกรูด ปลากล้วยสาวสีอีกแล้ว โอ้บรรยากาศดีร่มรื่นหาเงียนเสียงนกจิ๊บจับจิ๊บจับยามคืนเออยามแลงๆบ่แม่นยามคืนเนาะยามใกล้ค่ำตะเว็นโพเพ
มาเบิ่งบักพริกนี่พี่
โอ้พริกน้อยพริกเขียวต้น
เนี่ย บ่เห็นบ่
เห็นบ่ ฮะ
กินเป็นบ่นี่
อืม อ่า
พริกเด้นี่ต้นบักพริกเด้นี่
ไปเบิ่งพริกใกล้ๆยายปลูกไว้งาม อืม
กล้าบักพริกบ่ยาย
โอ้เต็มหน่วย
เอาอันนี้ยังคือขึ้นน้ำบักพริกนี่
ผักเสียนแห้งแล้วก็สิหักออกจาก
นี่ละสมผักเสียนนี่ละมากินกับตำบักหุ่งนี่
อ๋อเป็นต้องสิบ่
นี่ต้นเออ
เออเนี่ยเป็นหมากจะมีเอามา
หัวก็จักกินแซ่บว่าซั่นบ่จักว่าเป็นจังได
ไปจากต้นผักเสียน
เอ้ย
นี่ละต้นมัน
เห็นบ่บักพริกยายกาไว้ เต็มเลย
โอ้ยไปปลูกวัดวัดสันโลกไปปลูกวัดพี่เฮ็ดซอยดาว
บ่
เจ้านะเอาให้พร้อม
อันนี้ผักอะไรนี่
ให้พร้อมเอามาให้ใครอีกแด้ว่าซั่น
อย่าไปใกล้เจ้าของเป็น
บ่ได้เป็นเศร้าแล้ว
อัน มึงบักนาวพี่ ฮะ
น่าบ่เป็นดอกขึ้น
นาวเป็นดอก
ว่าหันคนกินหลายเบิด ออกดอกออกมากับบ้าน
อืม
คนสิเป็นว่า
โอ้พุ่นน่ะมันมีอยู่เงื้องพุ่นน่ะหน่วย พุ่นน่ะ มีอยู่พุ่นน่ะเห็นมันมีหลายหน่วยอยู่
มันสูงเนาะเอาคนเอาบ่หัวแม่นบ่หุ้ยนี่ดิ เนี่ยเห็นบ่ แต่ว่ามันมันทันมีน้ำปานใด
อืมหัวแต่ใหญ่เนาะ มันพี่อู้มันสิหลายอยู่ดิพี่มัน
อืม
สิหลายอยู่ดินี่
หุ้ย
อืม
ว่าเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าเป็นดอกซากุระ เราเป็นบักนาว
โอ้ <laughs> ไป
มีแต่สวนแม่
อืม
มีแต่ผักแต่มีเฮียนสาวสีผักหลายแต่ว่า
ผักหลาย
บ่ค่อยได้เข้ามา
เออ
ถ้าอยาก
บ่ค่อยได้มาเฮียนเนาะส่วนหลายส่วนหลายสิอยู่ตลาดเนาะไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปไปเบิ่งป่ากล้วยดูเบิ่งอันต้นกล้วยที่มันหักมื้อนั้นดู
เพิ่นอีพ่อเอาออกไปบ่
เบิ่งต้นกล้วยที่ว่ามันหักมื้อนั้นดูมันเป็นจั่งใด
ดูแล้วเพิ่นอยากได้เสื้อใส่มันมื้อนี้
ฮะ
เห็นบ่ กล้วยเพิ่นเอาออกแล้วเนี่ย
ป่ากล้วย <laughs> ป่ากล้วยสาวสี โอ้
พอเราออกแล้ว
มันเศร้าหักแล้วต้นพอแล้วออกแล้วโอ้
ไอ้มา
นี่หยัง
เอา
โอ้คือนางตานี่เด้อ
<laughs>
<laughs> นี่
เอามันสิเอ็นไว้ก็เลยเฮ็ดไว้
โอ้ยบ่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 ยังไม่เฮ็ดอันจังซี่ โอ้พี่
ว้าเห็นบ่ เฮ้ยแน่นดีเป็นแต่ตำแซ่บเนาะ ตำบักกล้วยใส่ข่าข่าเฮาก็มีเด้ข่ากับตะไคร้
อืม
บ่มื้ออื่นเนาะ
เออ
ให้
มันสิเข้าห้องน้ำดูนะ
ให้ได้พี่น้องเพิ่นอยากกินนำ
โอ้พี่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 เขี้ยหนึ่ง เอาไปเอาไปเด็ดเด็ดไปจัก ขวดหนึ่ง ให้พอได้ตำตัวมื้ออื่นตำเผ็ดเผ็ดเบ้ยใส่บักตำบักกล้วยใส่อันบักเขียเด้ เขาเจ้าเฮ็ดตำบักกล้วยใส่บักเขียคืนใส่หยังสิก็มี
เอาฝากบ่มีบักเขือขึ้นได้บ่
บ่ได้คือกันแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน ผู้ใดเฮ็ดอันใดก็ได้ว่าแต่เจ้าของกินแล้วแซ่บอุ้ยดีเด้ นี่นี่เอาไปพอดีโอ้มันหลุดต้นตัวนี้มันมันเกิดอยู่จั่งซั้นโอ้ยมันบ่น่าเกิดอยู่จั่งซั้นดอกมั้ง
เพิ่นตัดหรือเปล่า
หึ
มันหนักหนัก
จมได้บ่เย็นนี่
เอามันหนัก โอ้ยเพิ่นตัดสิมาบูม
โอ้เหี่ยวแล้วตำบ่แซ่บดอก
นี่พอแล้วจะมาบูม
ต้อง ต้องเอาซุปหนังก๊อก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 ก็แซ่บ
เป็นบ่คุมตะไคร้พุ่น
มุมนี้มุมนี้ไปบ่ได้ อ้าก่อตะไคร้
ที่ในนั้นก็มีว่ะ
อืม โอ้นี่ก็กล้วยกันตัวนี้
ดกเลยกล้วย
อืม
กล้วยป้านนี่ดกดก
หือ
ลูกดก
โอ้ตะตะเล็ดตนบักหุ่งตัวนี้แท้วะ <laughs> โอ้
มีหน่วยเดียว
เดี๋ยวขอละ
สันเฮียงบ่ได้เลยไม่ถึงเห็นบ่ค่ะพุ่นขอทางงามงาม ไอ้มาเบิ่งนี่มันก็มีอันเดียวคือกัน
ยัง
เห็นบ่
โอ้ย บักหุ่งเงี้ยน <laughs> บักหุ่งเงี้ยนสาวสีมีต้นละหน่วย <laughs> ฮะ
มีต้นละหน่วย
เออ
ผักติ้วด้วยนี่ รู้จักบ่ผักติ้ว
บ่ได้ต้นน่ะ
มีต้นมะม่วงต้นมะม่วงต้นมะลำไย มีแต่บักไม้บักเหล็ก
เงียบสงบดีจ้ะ ไปบ้านเฮา
ข้างหลังก็ได้ได้วิวได้ไหนจะไปโตนซาได้นี่ ซาหลวงอยู่ข้างหลังบ้าน
นะสาวสีฝากบอก เอฟ ซี เนี่ยฝากกด ซะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สาวสีในได้จ้าไปแล้วมื้อนี้
มื้อนี้พามื้อนี้มื้อนี้พามาเมืองหยังมื้อนี้
มื้อหน้าสิ
พามาเบิ่ง
พามาเบิ่งสวน
สวน อัปเดตสวนบ่
แมนบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย